อ่าก็รดราดลงไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเร่งโตเร่งเขียวนะคะ ใบเขียวใบอวบ โรคและแมลงก็ไม่มารบกวน แตกยอด แตกกอ แตกใบเร็วด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะการดูแลต้นไม้ก็ต้องมีการให้ปุ๋ยนะคะ ไปดูสูตรปุ๋ยวันนี้นะคะว่าพี่นิดจะให้ปุ๋ยต้นไม้แบบไหนที่ไม่ยุ่งยากนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้ไปดูเลยค่ะ สิ่งที่ใช้ไม่ยากเลย ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะคะ เป็นน้ำหมักขี้วัวตักขึ้นมาหนึ่งถ้วยนะคะ ใครยังไม่ลองทำไปทำใช้นะคะ เป็นน้ำหมักขี้วัว ใช้ขี้วัว สองกิโลต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ หมักเอาไว้ แบบนี้ อ่า เนี่ยก็จะตักมาใช้จนจะหมดถังอยู่แล้วนะคะ ทำได้ง่ายๆ ส่วนกากของเขาก็กากของขี้วัวที่หมักเอาไว้นำไปใช้ประโยชน์ได้ ใส่ต้นไม้ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักตักมาแล้วหนึ่งถ้วย และสิ่งที่จะต้องมีต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ก็จะเป็นน้ำปูนที่เราแช่เอาไว้ เอาแต่น้ำใสๆนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยในเรื่องของปรับสภาพดิน ก็จะมีธาตุอาหารนะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีธาตุอาหารครบนะคะ แถมยังไปช่วยปรับในเรื่องของโครงสร้างวัสดุปลูกนะคะ ก็ให้มีความร่วนซุย อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อย่างอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว อี เอ็ม นะคะ ที่มีอยู่ใช้ได้เลย ธาตุอาหาร มีไนโตรเจนที่สูงก็ช่วยในการบำรุงต้น บำรุงใบนะคะ ใบเขียว ใบใหญ่ต้นแข็งแรง ต้นงาม โตเร็ว ตัวนี้ก็คือน้ำหมักขี้วัวนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น น้ำปูน ตัวนี้เอาแต่น้ำใสๆ ก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของป้องกันเชื้อโรค เชื้อรารากเน่า โคนเน่าต่างๆ ใช้ได้นะคะ ป้องกันเชื้อโรคที่จะเกิดขึ้น ก็มาดูปริมาณการใช้นะคะ ตัวนี้ อ่า ขี้วัว น้ำ สิบ ลิตร ใส่ลงไปเลย หนึ่งถ้วยประมาณนี้ และก็ตามด้วยจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้สองช้อนนะคะ สองช้อนก็พอ สองช้อนแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำปูน เอาแต่น้ำใสๆ ตัวนี้มีประโยชน์ด้วยนะคะ ช่วยให้พืชผัก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับ แตกยอดยอดพุ่ง แตกยอดเร็วนะคะ ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของป้องกันเชื้อโรคได้ด้วย มีประโยชน์ด้วยนะคะ มีธาตุอาหารด้วย อ่ะ ใส่ไปสองช้อน ประมาณนี้ เข้ากันนะคะ เราจะนำไป รดแค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆเองปุ๋ยของเรา อ่าก็รดราดลงไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเร่งโตเร่งเขียวนะคะ ใบเขียวใบอวบ โรคและแมลงก็ไม่มารบกวน แตกยอด แตกกอ แตกใบเร็วด้วย เพื่อนก็รดแบบนี้นะคะ ใช้ได้ทุกอย่างนะคะ ตัวที่เราต้องการให้เขาใบเขียวต้นแข็งแรงนะคะ แตกยอดแตกกอ ใช้ได้กับทุกอย่าง ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยอ่า ไม่พอก็ไปผสมรดใหม่ แค่นี้แหละค่ะ เป็นการดูแลต้นไม้นะคะ ก็จะสวยแบบของพี่นิดนี้นะคะ สวยให้เราได้ชื่นชมตลอด ตัวไหนที่จะเร่งดอกก็ใช้อีกสูตรหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นสูตรแบบนี้เลย ใครอยากต้นไม้งามแบบนี้ก็ลองดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักต้นไม้ดูแลต้นไม้ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ ก็จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่ได้นำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องใดนั้น ก็รอติดตามนะคะ นานาพันไม้บายนิตยา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ